ที่ห้วยหมาสเตเดียมแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอยุธยายูไนเต็ด ในส่วนการบรรยายวันนี้มีผมธีทวัฒน์การวารีทิพย์นะครับแล้วก็คุณกันตวัฒน์ศรีวิบูลย์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับผม แน่นอนครับแม้ว่าจะแต้มเท่าปากก็ตามนะครับ ลูกนี้เปิดด้วยขวาเข้ามาแล้วหลุดเหมือนกันครับทางสลาวุธจ่ายเข้ามาเวลิงตันจะยิงลูกนี้ยังไปติดบล็อกครับสัตว์โล่งๆเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห บอลไม่กี่จังหวะครับแล้วเป็นโรดิโก้ปรุณฤทธิ์ครับ ปรุณฤทธิ์ยังเลาะอยู่ครับแล้วตัดเข้ามาข้างในจะให้เข้าซ้ายอุ้ยบอลทะลักมาถึงเพื่อนครับแล้วได้ยิงด้วยขวาตีเสมอทันทีเหมือนกันครับโอ้โห โดนนำไม่ถึง2นาทีครับทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดตีเสมอครับจากสราวุธอยู่สืบนี้เซยะโคจิมะโดนลุมอยู่2คน แล้วยังไงครับโอ้โหพัวพันกันอยู่ครับ เอาสุดท้ายครับเริ่มมีการออกไม้ออกมือแล้วครับ
เซยะกับอดิศรครับโอ้โห อดิศรนั้นไปพยายามจะตัดไม่ให้เซยะทุ่มนะครับ
นะครับ ซากิรีนได้เปิดลูกนี้เข้ามาพานุเดชไปวงยิงด้วยขวาโอ้โห บอลผ่านหน้าปากประตูออกไปครับ
โอ้
เล่นได้ครับโอ้โหแล้วดีดลูกนี้มานี่เหนือชั้นจริงๆครับให้มาที่ทางจอโคโคทางซ้าย จอโคโคตัดให้เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ 2-1ครับในนี้75ครับแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ ทาง วุฒิศักดิ์แล้วเลื้อยเข้ามาข้างในจังหวะนี้ล็อกแล้วดีดด้วยขวาโอ้โห ไม่ใส่เข้าประตูครับ
ใบที่4ของทางด้านผู้เล่น แพร่ยูไนเต็ดแล้วครับวันนี้
แต่ไม่มีปัญหาครับจบ90 นาทีที่